ต้อนรับเข้าสู่รายการสวสบม สูงวัยสบายมากนะคะช่วงเวลายามเย็นๆวันพฤหัสบดีแบบนี้ค่ะ ดิฉันนิตาคณิตาหงอิทธิกรมารับหน้าที่ดูแลกันนะคะ และตามสัญญาเลยค่ะ เมื่อวานนี้พูดคุยกับแม่ครูอู่ชัญญาเศรษฐบุตรไปนะคะ และก็ยังมีเรื่องติดค้างกันอยู่ เพราะว่าแม่ครูตั้งใจจะมาสอนเรื่องฉันและตัวฉันนะคะ วันนี้ก็เลยจะได้มาพูดคุยกับแม่ครูต่อเนื่องเลยนะคะ และตอนนี้แม่ครูอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะแม่ครูค่ะ
ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะธรรมสวัสดีทุกท่านนะคะ
เมื่อวานนี้เราพูดคุยกันนะคะแม่ครูค่ะเรามาเพิ่มเติมกำลังใจในสถานการณ์ความเครียดนะคะหรือว่าสถานการณ์รอบด้านตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบาดของโควิด -19 เรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะและแม่ครูตั้งใจว่าอยากจะมาสอนเรื่องฉันและตัวฉันนะคะตอนนี้พร้อมแล้วค่ะแม่อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เต็มที่แล้วค่ะ
แม่เคยบอกว่าเรามาเปรียบเทียบเราวาดรูปคนนะคะจะมีหัวแล้วก็ตัวเหมือนเราวาดตอนเด็กๆอะค่ะลูก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำวงกลมรอบๆตัวคนไอ้คนเป็นก้างปลาก็ได้ลูกนึกออกไหมคะ
ค่ะ
ตัวคนน่ะนะคะแล้วรัศมีรอบๆวงกลมนั้นเขียนไปสองวงมีใครเขียนเป็นวงกลมรอบตัวคนนะคะ คนที่เป็นตัวคนนี่คือฉัน
ค่ะ
แต่รอบรัศมีรอบๆนอกคือตัวฉันนะตามได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่อยๆดูนะคะลองวาดเล่นก็ได้คลายเครียดเพราะฉะนั้นฉันคือเกิดจากพ่อนี้แม่นี้เรียนโรงเรียนอนุบาลที่นี่จบที่คือวิถีที่เป็นตัวเราจริงๆคือฉัน
ค่ะ
แต่ตัวฉันคือคนที่มาปะทะกับเราคนที่คอยมาว่าคนที่ข่าวที่สื่อที่ปรากฏนะคะเพราะฉะนั้นการที่คนจะมาว่ามาด่าหรือสิ่งที่ปรากฏตอนนี้มันเกิดขึ้นกับฉันหรือตัวฉันกันแน่เช่นคนมาด่ามาว่าเราว่าอีบ้าถามว่าเขาว่าฉันหรือตัวฉันเขาว่าที่ตัวฉันคือวันนั้นเราอาจจะแบบแต่งตัวเพ้อเพ้อหรือหน้าเราหงิกงอถูกไหมอาการที่เราปรากฏแต่ความเป็นตัวเราจริงๆยังอยู่หรือไม่คือพ่อชื่อนี้แม่ชื่อนี้เรียนโรงเรียนนี้ผิวสีนี้ผมหยิกผมหยักโศกผมตรงตาสีน้ำตาลตาสีฟ้านี่คือฉันแต่กำเนิดคือฉัน
ค่ะ
แต่ตัวฉันคือการที่ปะทะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บอารมณ์หรือสิ่งต่างๆมันไม่สามารถทำลายความเป็นฉันได้เลยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดขึ้นอะไรกับเราหายใจลึกๆแล้วก็มันเกิดขึ้นกับฉันหรือตัวฉันความดำรงอยู่ในการเป็นมนุษย์ที่กว่าจะเกิดมาได้ของฉันจากพ่อ A แม่ B แล้วก็ตาสีนี้ผิวสีนี้ผมสีนี้เป็นเพศหญิงเพศชายคือฉันยังดำรงอยู่ใช่หรือไม่ เมื่อเราแยกฉันกับตัวฉันออกทุกอย่างมันจะเบา ความเครียดเครียดกับฉันหรือตัวฉัน
ตัวฉัน
ใช่เพราะตัวฉันมันไปแต่รู้เพราะตัวฉันมันโดนกระทำเพราะตัวฉันมันไปโน่นไปนี่แต่ฉันยังคง
อืม
น่ารักยังคงเป็นลูกแม่ลูกพ่อสีผิวตั้งแต่เกิดและสตอรี่ของฉันยังอยู่ฉันไม่ใช่เกิดมาเพื่อรับความทุกข์และความเครียดใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งทุกอย่างที่มากระทบคือกระทบตัวฉัน แล้วฉันนี่แหละจะนำพาตัวฉันให้รอดปลอดภัยได้หรือไม่
ได้ค่ะ
รอดปลอดภัยในที่นี้คือ ไม่ฉันจะไม่เพิ่มหรือตัวฉันจะไม่เพิ่มจะไม่เป็นภาระของกันและกันไอ้ภาระที่คนอื่นนำเหนอเนี่ยมันเยอะแล้วแต่ทำไมฉันกับตัวฉันต้องมาแตกกันเองด้วยเล่างงไหม
เข้าใจค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราแยกแบบนี้ออกมันโอ้โหเราก็ยังอยู่ในว่า
อืม
ลมหายใจของฉันเลย
ค่ะ
ไม่ได้ไปยืมหายใจแล้วฉันเรียนรู้มาฉันมีองค์ความรู้มาฉันจะลองทำยาของฉันเว้ยที่ตัวฉันน่ะมันต้องเผชิญแหละ
ค่ะ
แต่ฉันนี่แหละจะเป็นผู้รักษาตัวฉันเองเว้ยมันเก่งไหม
เจ๋ง
ลองคิดให้ได้แบบนี้ก่อนมันจะเบาว่าตัวฉันยังเก่งอยู่อย่างที่แม่เคยบอกว่าฉันเก่งมาตั้งแต่เป็นสเปิร์มของพ่อแล้วเว้ย
ค่ะแม่
ฉันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะพ่อก็ตรงนี้แม่ตรงนี้คุณพ่อเป็นผิวนี้คุณแม่ผิวนี้ยีนของฉันเป็นอันนี้ ฉันวิ่งจากพ่อเขาดุกแม่ฉันยังไงฉัน
อืม
แต่ทำไมฉันต้องมาทุกข์เพราะการปะทะของตัวฉันที่ไม่ว่าตัวฉันจะนำเหนอหรือกระแสอื่นเข้ามาด้วยเล่า
ค่ะ
แต่ถ้าฉันจะจากโลกนี้ไปฉันก็ยังจะจากไปแบบฉันนี่แหละ ภพของวาระอย่างสงบเย็นเป็นสุขทุกคนต้องเปลี่ยนภพภูมิทั้งนั้นแต่ฉันจะไม่สร้างให้ตายเสียก่อนตายเด็ดขาดเก่งไหม
เจ๋งค่ะ
ไม่อยากพูดเรื่องนี้มากเลยไอ้ฉันกับตัวฉันเนี่ยมันสำคัญมากตัวฉันล้มตัวฉันล้มแต่ฉันยังอยู่นะ
ค่ะ อืม
ฉันโครงร่างเซลล์ของฉันยังอยู่ตัวฉันยกแขนไม่ขึ้นแต่ฉันยังเก่งอยู่ฉันเป็นฉันอยู่ และฉันก็กำลังเผชิญกับทุกอย่างอย่างอาจหาญแข็งแรงทั้งใจและกายเก่งไหมอะ
เจ๋งค่ะ
ไม่ใช่เอาตัวฉันที่ปะทะแล้วอ่อนปวกเปียกปวกเปียกมานำพาความดีๆของฉันไป
อืม
ไม่ต้องนี่พูดถึงว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะคะ
ตัวเราเองหมดเลย
เรามองดูเราทำร้ายตัวเราเองไหมล่ะก็เกิดเรื่องโรคแล้วเราจะห้ามเนี่ยก็โรคมันกับตัวฉันเพราะฉันมีสังคมไงฉันต้องฉีดวัคซีนไอ้คนไม่ฉีดก็ฉันไม่อยากฉีดตัวฉันไม่อยากฉีด
ค่ะ
จะฉีดหรือไม่ฉีดนั่นคือแรงปะทะของตัวเกิดขึ้นกับตัวฉันแต่ความเป็นฉันไม่ว่าคุณจะฉีดหรือไม่ฉีดยังอยู่ไหม
อยู่เหมือนเดิม
จิตวิญญาณของคุณยังอยู่ไหม
อยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้วถ้าจิตวิญญาณคุณนำพาตัวฉันรอดคนที่มาปะทะตัวฉันอาจจะรอดด้วยก็ได้ไง โลกสวยงามด้วยดอกไม้ในใจเราแล้วถ้าเมื่อไหร่เรามีแต่สารพิษเรามีแต่โอ้โหสิ่งที่มองเราจะให้โลกนี้สวยงามได้ยังไงวันๆก็หน้าบูดหน้าบึ้งคนเห็นเราก็ไม่อยากเข้าใกล้เรา
ค่ะ
แล้วเราก็ไปโทษว่าเขาไม่รักเราเขาไม่ใช่ไม่รักเราเขารำคาญอีตัวฉันที่เราสร้างขึ้นมา
ค่ะ ค่ะแม่
แต่ถามว่าแต่ฉันที่เป็นลูกแม่โอ้โหเด็กตั้งแต่เราเกิดมาเราน่ารักเหลือเกินใครเห็นเขาอู้ลูกใครอ่ะน่ารักจังเลย
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อย่าลืมความเป็นฉัน
ค่ะ
ใช่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถามเลยเกิดกับตัวฉันหรือฉันฉันยังอยู่เว้ย
ค่ะ จริงแม่บอกแบบนี้นี่รู้สึกเลยค่ะอย่างเหตุการณ์ที่เราอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ใช่
-19 ที่เราเห็นตัวเลขที่มันสูงขึ้นสูงขึ้น
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ใกล้ตัวเข้ามาทุกทีเราก็มีความทุกข์นะคะแต่ว่ามันก็เกิดกับตัวฉันฉันก็ยังดำรงอยู่
เจ้าค่ะ ใช่
เห็นภาพมาก
ฉันยังดำรงอยู่ใช่ค่ะแต่มันเกิดขึ้นกับตัวฉันก็ตัวฉันจะต้องเผชิญอยู่ไงรัศมีที่รอบๆตัวแต่ฉันคือตัวฉันมันเผชิญอยู่แต่ฉันความเป็นตัวฉันยังอยู่ฉันยังมีลมหายใจขอบคุณลมหายใจที่ฉันตื่นขึ้นมายังหายใจอยู่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะหันไปเฮ้ยพ่อแม่ก็แก่แล้วแต่ถ้าเกิดตัวฉันมันมโนมันเครียดมันแล้วเราจะนำพาใครได้ตัวเราเองก็ไม่รอด
อืม อืม
เผลอโควิดยังทำแล้วมะเร็งกินก่อนอ่ะคนเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเครียดเพราะความเครียดคูณคูณว่าโอ้ไปใหญ่เลยอะลูก
เยอะมากแม้แต่มันหลายๆอย่างมันก็บางทีก็รู้ไม่เท่าทันนะคะอย่างเมื่อวานที่เห็นเกิดเหตุการณ์นะคะในส่วนของโรงงานระเบิดใช่ไหมคะแม่ก็รู้สึกแบบสะท้อนใจว่าโหชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ขนาดอยู่ในสถานการณ์ลำบากอยู่แล้วยังมาเจอสิ่งที่แบบลำบากคูณสองคูณสามคนต้องอพยพ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าหนูลองคิดว่าในเมื่อเตียงไม่มีมันอาจจะมีบางคนบางครอบครัวที่นอนรอเตียงอยู่ก็ได้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วเราไม่คิดว่าเราเป็นคนโชคดีหรือเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นโอ้โหเรา โชคดีมากต้องคิดถึงความโชคดีของเราทุกวันแค่เราตื่นนอนมาก็โชคดีแล้วลูก
ค่ะ
ลมหายใจยังดีอยู่ก่อนนอนตายเราเด้อตายจากความคิดความทุกข์ละไม่เอาละขอจบแล้วก่อนนอน10 นาทีก่อนนอนสำคัญมาก ขอบคุณในสิ่งที่ดีที่ผ่านมาในวันนี้สิ่งไม่ดีเลิกจบแล้วพรุ่งนี้ฉันจะเผชิญอะไรฉันจะมีร่างกายที่ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงทั้งที่เรายังเจ็บปวดอยู่แต่ต้องคิดก่อนคือพลังสำคัญพลังความสดใสเราเกิดมาจากความรักแล้วเราก็แข็งแรงสดใสน่ารักตั้งแต่เด็กอะแต่ทำไมโตขึ้นมาเราขี้เครียดขี้โกรธหงุดหงิดอารมณ์เสียเราถ้าเรากระทำบาปให้คนอื่นนี่ที่คนอยู่ใกล้เราไม่มีความสุขแล้วบาปกับตัวเองคือทำให้เซลล์ของเราอ่อนแอ
ค่ะ
ทำให้ความเป็นกรดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นฉันกับตัวฉันภาวะอันนี้แม่ว่าถ้าเราเข้าใจเราจะเบานะ ไม่รู้สิแม่ก็เบาเวลาแม่ก็ความเครียดหมดแหละ
อืม ค่ะ
ลูกสาวออกไปข้างนอกก็เป็นห่วงละนู่นนี่นั่นแต่เราประคองฉันไว้ก่อนไหม
ค่ะ
ตัวฉันที่ไปเจอลูกสาวก็ต้องประคองฉันในตัวของเขาเหมือนกันต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ตัวเองแล้วก็ไม่ไปแพร่ความเครียดความทุกข์เป็นแบคทีเรียหรือเป็นเชื้อไวรัสให้กับคนอื่นอีกไวรัสทางอารมณ์นะคะแม่ขอพูดเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะที่จะอยู่ยากแล้ว
ส่วนของแบบตัวฉันที่กำลังเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแม่อย่างน้อยเราก็ยังมีฉันเองเนี่ยที่ยังอยู่เคียงข้าง
มีฉันใช่มีฉันและฉันนี่แหละจะหาความรู้ฉันจะลองดูซิมันมีอันนู้นนี่มันอะไรที่ไม่ได้เป็นเคมีอะไรที่ไม่เหลือบางไหมลองเลยช่วงนี้เป็นช่วงการทดเหมือนวัคซีนก็คือการทดลองยังไม่เคยใช้กับใครเลย
ค่ะ
มนุษย์นี่แหละก็ทดลองวัคซีนแล้วทำไมเราไม่ทดลองยาที่มันภูมิปัญญาของเราและปลอดภัยแม่ว่าโอกาสนี้โอกาสที่ดีแล้วถ้าเราโอ้ผ่านไปได้เนี่ยแค่เขากิน พริกไทยดำกับน้ำผึ้งที่แม่เคยบอกอ่ะเขาเข้าไปอยู่ในโรงโควิดเขายังไม่ติดเลยเพราะร่างกายเขาร้อนมากเลยปุบปับปุบปับหนูก็เคยกินนี่
ค่ะ อืม เคยค่ะทานอยู่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีเราก็ไปอันนี้อ้าวแต่ถ้าเราทำไหวก็ทำไม่เป็นไรแต่บางคนมันจะหาได้บางคนกระชายยังไม่รู้จักเลยอะ
<laughs> ค่ะ
มะนาวเกิดมายังไม่เคยคั้นเลยอะถ้าเรารู้จักอะไรเราก็ลองสิ่งที่เรารู้จักแล้วเอามาเป็นยาส่วนตัวของเราแล้วถ้าเราผ่านได้สำเร็จเราก็ได้แบ่งปันคนอื่นได้แม้ว่าโลกมันจะสวยงามเพราะเราช่วยกันนะ
ค่ะแต่อย่างตอนนี้แม่ที่เขาแบบว่าบอกกันว่าฟ้าทลายโจรดีทุกคนก็ไปแห่กันซื้อฟ้าทลายโจรแล้วก็ทานกันไม่เป็นเหมือนที่แม่บอกว่าทานก็ห้ามติดต่อกันเกิน7
อ่ะ อ่ะ
วัน
ใช่
นะคะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็หายไปเหมือนว่าในตลาดไม่มีทุกเภสัชร้านขายส่งหมด
แล้วตอนนี้กระชายจะขาดอีกแล้วเม็ดยากระชาย
ใช่ ราคาพุ่งทุกอย่างพุ่ง
มันก็หมุนเวียนอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราลองให้มันหลากหลายให้ตรงนี้ขาดไม่มียามองไปรอบตัวยาเราเยอะแยะเลยลูก
ค่ะ
รอบตัวแล้วอะไรที่มันใช่ทำให้เหงื่อออกทำให้ภาวะร้อน ให้มันฆ่าเชื้อโรคได้จับไปเลยระบายพิษได้อะแม่ใช้คำว่าระบายพิษต้องขับพิษได้เอาไปเลย
ค่ะ
ใช้ก่อนระหว่างที่เรายังไม่อึไม่แอะไม่ได้รออะไรต่างๆค่ะแล้วคนที่ฉีดแล้ววัคซีนแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ติดนะคะ
ค่ะ ติดค่ะ
เราไม่รู้เลยแต่ขึ้นแต่นี้จะต้องเป็นฉีดเข็ม3คืออะไรก็ได้ถ้าคุณทำแล้วคุณสบายใจแต่ต้องสบายใจจริงๆนะอย่าหลอกตัวเองถ้าคุณเครียดคุณทุกข์อย่าทำความเป็นกรดในอารมณ์มันทำให้ร่างกายโทรมเข้าไปอีก
ค่ะ
ใช่บางคนฉีดแล้วอะไรแล้วหรือไม่ฉีดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไปนั่งบ่นพร่ำให้คนอื่นเอาเพื่อนเครียดไปอีกอะ
<laughs> แม่แต่มีคนที่เขาฉีดแล้วแล้วเขาก็มีอาการข้างเคียงด้วยนะคะแม่คือแม่เคยบอกแล้วว่า
เยอะค่ะ
ถ้าถึงเวลาที่ต้องฉีดก็ต้องพร้อมว่าฉันจะตัดสินใจแล้วนะว่าฉันจะฉีดก็ต้องเตรียมตัวให้ดี
เตรียมตัว ใช่ มันออกรบอะนุ่งกระเบนมาแล้วอะรับมีดแล้วอะออกไปรบแล้วอะมันก็ต้องพร้อมไหมถ้าตายก็ตายในหน้าที่อะ
ค่ะ <laughs> แต่ว่าพอมาพอได้ฉีดไปแล้วมันมีอาการกับร่างกายตัวเองอย่างบางคนเนี้ยค่ะอาจฉีดมาเป็นเดือนแล้วนะคะทุกๆบ่ายๆเย็นๆก็จะเริ่มมีแบบตัวลุมๆมีอาการแขนขาจะไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยแม่
ก็ภูมิคุ้มกัน มันร่างกายกำลังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อ เพื่อมากำจัดไอ้ตัวสิ่งแปลกปลอมด้วยไง
ค่ะ
มันก็กำจัดไอ้แม่ไม่อยากจะใช้คำว่าอะไรร่างกายก็กำลังจะกำจัดแต่ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยค่ะทุกอย่างแหละเหมือนเราจะหัดเดินที่เราไม่แตะเลยเราลุกขึ้นวิ่งเลยได้ไง
ค่ะเราก็ต้องอำนวยร่างกายเราเหมือนเดิม
ร่างกายก็เหมือน ใช่ค่ะร่างกายเราก็เหมือนกันให้โอกาสเขาหน่อยในเมื่อตัดสินใจจะทำตัดสินใจอยากวิ่งแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องซ้อมหน่อยไหมกับวิ่งระยะใกล้ๆก่อนแล้วจนกระทั่งไปชำนาญขึ้นชำนาญขึ้น เราถึงจะวิ่งได้เหมือนนักวิ่งไหม
อืม ค่ะ
เพราะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราฉันจะวิ่งฉันจะลงแข่งเลยก็ไม่ไหวดีเหนื่อยอ่ะ
อืม
หอบก็ต้องวอร์มต้องดูหล่อนก่อนโอ้เขาต้องกินน้ำเยอะนะพักผ่อนมากๆงดแอลกอฮอล์งดชากาแฟก็ทำสิอะไรที่เขาผ่านมาแล้วก็เป็นครูของเราแต่เราก็มาหาแนวทางที่มันใช่ของเราอีกทีนึงด้วยความไม่ประมาทนี้เราไปแล้วเรารู้ว่าโอ้พอไปฉีดแล้วอ่อนเพลียต้องกินอะไรเพิ่มนะต้องงดอย่างนี้นะต้องคือมันก็เป็นเรื่องดีในสังคมทั้งนั้นแต่ความเครียดความทุกข์แม้ว่ามันไม่มีประโยชน์กับใครเลยแม้กระทั่งฉัน
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ตัวฉันอาจจะอยากวันนี้อยากใส่เสื้อผ้าสีแดงตัวฉันอยากจะใส่เสื้อผ้าสีขาวนั่นคือตัวฉันแต่ความเป็นฉันกายสังขารของฉันจิตวิญญาณฉันยังอยู่เสมอเพราะนั้นไอ้นั่นเปลี่ยนไปตามภาวะและเราก็กำลังใช้ตัวฉันในการเปลี่ยนไปตามภาวะแต่อย่าลืมรากเหง้าของความเป็นฉัน ที่น่ารักแข็งแรงอยู่เราต้องเชื่อว่าเราน่ารักเหลือเกินเซลล์เราจะเป็นเซลล์เด็กๆถ้าเราเครียดขมวดนิ้วต่อให้เราอายุ20กว่าเราก็ร่องรอยก็มีเกิดขึ้นได้เห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้คนก็สดใสแข็งแรงกันเยอะเพราะเขาคิดดีๆกับตัวเขาเอง
ค่ะ ค่ะสุดท้ายหนูก็ว่ากลับมาแล้วแม่มันก็เหมือนเดิมคือเราต้องเชื่อว่าร่างกายของเราอ่ะเป็นหมอใหญ่ที่ดีที่สุดที่จะดูแลตัวเราเราก็มีหน้าที่ในการอำนวยให้เขาขับพิษไม่ว่าจะเป็นพิษใดๆก็ตามค่ะ
ใช่ ค่ะ อย่างลูกได้ด็อกเตอร์เลยจริง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องคิดแล้วในภาวะอย่างนี้เราไม่เชื่อตัวเองแล้วใครจะเชื่อและเมื่อเราไม่เชื่อตัวเองมันก็เครียดและมันก็กังวล
ค่ะ เปลี่ยนความกังวล
เมื่อเครียดกังวลปุ๊บมันมาใช่ค่ะแล้วเราไปร้องแรกเราจะพาคนอื่นเครียดอีกไม่ว่าคนในครอบครัวหรือใครเพราะว่าเขารักเรา
ค่ะ
เขาก็ไม่กล้าที่แม้แต่กระทั่งยิ้มใส่เราเมื่อเราหน้างอหน้าหงิกเป็นกระดูกคอหักอยู่อะ
เข้าใจเลย
เพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างภาวะเพิ่มขึ้นเลย ยิ้มไว้ยิ้มไว้ไม่ทุกข์หรอกหลวงพ่อท่านก็บอกยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดีก็ยิ้มไปก่อนบอกจะบ้าในเมื่อเขาทุกข์ก็จะทำยังไงอะถ้าทุกข์แล้วมันหายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดในครอบครัวบางครอบครัวที่ติดกันทางครอบครัวอยู่ระหว่างรอเตียงหรือว่ารอการรักษาใดๆเราก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะสมุนไพรใกล้ตัวในครัวจัดเลย
โอ้ ดูแลตัวเองเลยสมุนไพรใกล้ตัวนี้จัดไปอันไหนมันแพงก็ไม่ต้องมีเยอะเนี่ยแม่บอกวันก็ต้องหลายอย่างแล้ว
ค่ะ อืม
ลองดิจริงๆหอมแดงตอนนี้ไม่มีคนใช้กินไปเลย
ค่ะ
ยังไม่ได้หอมแดงจิ้มเกลือโอ้มันร้อนผ่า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 เหมือนกับไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้ที่แม่บอกให้หนูลองอ่ะ
ค่ะ
ใช่พริกไทยดำอ่ะโอ้อร่อยด้วยนะไม่น่ารังเกียจนะลูกจริง
อืม ค่ะ
แล้วมันก็ง่ายด้วยชงง่ายกว่าแต่ถ้าคุณจะทำกระชงกระชายตามที่เขาฮิตก็ไม่แปลกค่ะมันก็ดีเป็นสมุนไพรขับพิษแต่ฟ้าทะลายโจรก็ดีค่ะดีจริงๆนะแต่ว่าอย่ากินติดกันเพราะว่าทุกอย่างมันไปลงที่ตับไตหมด
ค่ะ ค่ะ แม่มีบางคนเขาเด็ดเป็นใบเลยอะค่ะฟ้าทะลายโจรอะอันนั้นมันจะเข้มข้นไปไหมคะ
แล้ว ก็ดีก็ กินได้9 ใบขมสุดๆเลยแต่ก็ดีแม่ชอบอยู่แล้วเรื่องของสดนะคะ
ค่ะ
แม่ไม่ชอบการแปรรูปถ้ามีก็ดีแต่มันขมสุดๆแต่ถ้าไม่ได้ก็เอาน่ะ
อันนี้คือกินสด
แปรรูปเป็นแคปซูลก็ว่าไปแหละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องให้แบบร่างกายของตัวเองสมดุลด้วยเพราะบางคนกินร้อนๆเยอะเกินไปร้อนในก็เยอะนะคะแม่ช่วงนี้
ถูกค่ะถูกเพราะร่างกายมันตีกลับร้อนลูกมันเป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวไฟฟ้าทลายโจรมันต้องเป็น mix ค่ะคือถ้ากินเดี่ยวเราต้องกินไม่ยาวทุกอย่างลูกเข้มเกินไปไม่ดีทั้งนั้นแหละกินหมุนเวียนเปลี่ยนไปลูก
ค่ะ ค่ะ
ใช่แต่เราคือสำคัญคือมีเยอะแยะที่คนมาบอกคุณทำไหมอ่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่ทำแล้วจะทำไงอ่ะใครไปจับคุณทำได้เนี่ย แล้วตอนนี้ตัวใครตัวใครต่างคนต่างต้อง
ค่ะ
safe zone เพื่อ save เซลล์ save คนเพื่อ
อืม
save เซลล์เราจะไปให้ใครทำให้เราล่ะนอกจากคนในครอบครัวถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เราทำไม่ไหวเราก็ต้องทำให้ทันไหมอ่ะ
<laughs> คิดถึงบ้านตัวเองแม่ทำให้ตลอดเลยค่ะพ่อแม่ทำให้ตลอดทุกวัน
ก็หนูแสดงว่าหนูมีบุญไงโชคดีจริงจัง
ค่ะ
โชคดีจริงจังเนาะ
ใช่ ทุกสูตรของแม่ได้ค่ะแม่ถ้ายังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็วันนี้แม่ครูมาย้ำเตือนเคล็ดลับว่าที่แม่เคยสอนมากลับไปย้อนฟังหรือว่ากลับมาลงมือทำ
ได้ค่ะ ผมสุดๆ มัน แม่เป็นคนขี้เกียจอะแล้วเรามาจากผู้ป่วยอะเราจะทำอะไรเยอะแยะอย่างหรือไปตวงไปอะไรมันทำไม่ได้แม่ก็เอาของง่ายๆเพราะอย่างน้อยตอนเราทำเรามีความสุขค่ะเราได้ทำแล้วเราไม่เหนื่อยเกินไปอะไรที่ยุ่งยากและเหนื่อยเกินไปบางทีมันเครียด
ค่ะ ค่ะ
ท้องและเยอะและเพราะนั้นเอามีความสุขก่อนแล้วเอาง่ายๆคุณกลับไปคุณอาบน้ำหอมแดงคะอย่างเงี้ย คุณนอนไม่หลับคุณเป็นหวัดคุณกลัวนะคุณเอาหอมแดงทุบทุบทุบหั่นเข้าทุบนะสัก2 3 4หัวทุบแล้วก็วางหัวนอนใส่ถ้วยไว้คุณเปลี่ยนทุกวันหรืออย่างน้อยอย่าเกิน2 วันเพราะมันเน่าละเดี๋ยวกลิ่นมันไม่ดีคุณก็ลองทำกลับไปเลยภูมิปัญญาไทยช่วงนี้เก่งมากฝรั่งอึ้ง
ค่ะ ช่วยกัน
ก็ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันระหว่างที่โอเคเราจะต้องดำเนินต่อไปยังไงก็ว่าไปแต่ช่วงที่เรายังไม่มีใครและอยากเพิ่มภาระให้คนอื่นเราก็เสริมพลังด้วยตัวเราเองก่อนแล้ว
ค่ะแม่ ค่ะ ค่ะ
ฉันตัวฉันวันนี้แม่ฝากไว้นะคะ
ค่ะฉันยังอยู่นะคะมีกำลังใจกันทั่วหน้าค่ะ
จำเป็นนะคะ
ค่ะแม่ ค่ะ
ค่ะขอให้บุญรักษาพระธรรมคุ้มครองนะคะเมื่อไหร่ที่รักตัวเองเป็นก็จะเห็นกันค่ะธรรมะสวัสดีทุกท่านค่ะสู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ครูค่ะได้กำลังใจจากแม่ครูอู่ชัญญาเศรษฐบุตรนะคะ2 วันเต็มๆค่ะได้มาตอกย้ำนะคะย้ำเตือนแนวทางที่เราจะดูแลตัวเองกับสมุนไพรใกล้ๆตัวนะคะเหมือนที่แม่ครูบอกเสมอนะคะว่าให้โรงครัวของเรานะคะก็เป็นโรงพยาบาลมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะก็เรียกได้ว่าทานอาหารให้เป็นยานะคะแล้วคุณจะไม่ต้องทานยาในชีวิตจริงเลยทีเดียวค่ะดูแลตัวเองและก็คนในครอบครัวให้ดีนะคะทุกๆอย่างที่แม่ได้บอกไปนะคะสามารถให้คุณได้มาลองทำแบบจริงๆจังๆสักทีนะคะอะไรที่ฟังผ่านหูไปยังไม่เคยลงมือทำลองลงมือทำเพื่อตัวคุณเองและก็คนที่รักคุณนะคะรวมถึงคนที่คุณรักด้วยนะคะเรื่องของอาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกายจัดให้เต็มที่เพื่อตัวเราเองด้วยนะคะตอนนี้พวกเราอยู่ในสถานการณ์ของความยากลำบากของการแพร่ระบาดของโรคภัยไข้เจ็บเหมือนมีหลายๆคนนะคะส่งต่อในโลกออนไลน์นะคะบางคนก็ส่งมาทางไลน์บ้างทางช่องทางโซเชียลต่างๆบ้างนะคะมีเรื่องหนึ่งที่ส่งต่อกันเยอะเหมือนกันนะคะกับเรื่องจำนวนปีของการเกิดโรคระบาดนะคะเหมือนกับมีการเก็บสถิติค่ะให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่เกิดโรคระบาดในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะมันเคยมีมาก่อนหน้านี้เป็นร้อยร้อยปีเลยทีเดียวนะคะที่เขามีการเก็บสถิติมาให้เราดูนะคะว่า100 ปีผ่านมา100 ปีผ่านมาเราเจอกับโรคระบาดอะไรกันบ้างนะคะเขาย้อนไปนะคะสำหรับ100 ปีมีครั้งนี่คือบันทึกของโลกและประเทศไทยค่ะพุทธศักราช 2263 ค่ะมีการโรคระบาดนะคะหรือที่เรียกว่าห่าตำตับนะคะปี 2363 อหิวานะคะหรือว่าห่าตำไส้พุทธศักราช 2463 ค่ะไข้หวัดใหญ่ห่าตำหัว พุทธศักราช 2563 ครั้งนี้นะคะโควิดห่าตำปอดนะคะไม่น่าเชื่อนะว่าทุกๆ100 ปีนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยปี 63 นะคะก็ได้เจอกับการระบาดของโรคแบบนี้ด้วยนะคะก็มีอยู่จริงเหมือนที่แม่ครูบอกไว้ว่าเราก็จะเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อเราผ่านมันไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะพวกเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะที่สำคัญค่ะทุกอย่างรอบตัวมันทุกข์ไปหมดแล้วอย่าลืมฉันและตัวฉันที่แม่ครูสอนไว้นะคะ